ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิป วันนี้มาเล่า เราเราเรื่องเราเรามามาเล่าเรื่อง สักเรื่องดีกว่าวันนี้ไม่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 ได้ไม่ไม่ได้จะมาพูดในเรื่องของสาระ แต่ว่าอยากอยากจะมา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 เล่าเรื่องให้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 ฟังกันดีกว่า ก็ถามว่า มาเล่าเรื่องอะไรก็ ไอเรื่องที่สืบเนื่องมาจากที่ ไอทั้งทั้งตัวผมและและและขอกหรือที่ฟาร์มผมเนี่ยไปออกรายการใน รายการของช่องสารแหน่ Channel ในอะไรล่ะรายการเพื่อนรักสัตว์เอ๋ย รู้สึกว่าจะเป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสามมั้งมีด้วยกันอยู่สามตอนลองลองใครยังไม่ได้ตาม ยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูนะครับผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า เหตุไหนเขาถึงมามาถ่ายทำเหตุไหนเขาถึงมาดูแล้วก็เขาไอการถ่ายทำของเขาหรือว่าจุดประสงค์อันเนี้ยมัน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 เพื่ออะไรหรือว่ายังไงก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อนว่าในในคลิปนี้ก่อนจะไป พูดถึงเรื่องสาระที่ผมบอกไว้ว่าเออจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องของ เรื่องของ ความเป็นหมาในการที่ว่ามีมาตรฐานพันธุ์อะไรพวกเนี้ย ไอเรื่องของการทำไมถึงความจำเป็นถึงถึงต้องขึ้น เอฟ ซี ไอ ทำไมหมาแล้วต้องต้องต้องไปถึง เอ เอฟ ซี ไอ อะไรประมาณนั้น เออมัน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 เดี๋ยวเลยว่ามามาขั้นโดยอันนี้ก่อนผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มาทำโอ้สองสองอาทิตย์ฝ่าแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าตังก็ยุ่งยุ่งเรื่องไอ้นี่แหละมันเลยเราก็เลย ละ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 เราก็เลย ไล่ๆเรื่องเราก็อยากจะดูอยากจะลุ้นเกี่ยวกับไอ้ช่องว่ามีคนดูไหมไอ้ที่ทำไปมันเป็นไง feedback ดีไหมอะไรแบบเนี้ย สมาธิเลย ไม่ค่อยดีก็เลยไม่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  ไม่มีเวลามีโอกาสมานั่งพูดให้ฟัง ก็เลยวันนี้ว่าเออเฮ้ยมีมีมีโอกาสก็มาเลยมานั่งดูมุมเดิมๆแต่ว่านะภาพหลักมันก็ผิดไปเพราะว่าเขาเขาเขาต้องมีการจัดต้องมีการแต่งต้องมีการอะไรของเขาว่า ไม่เอา ต้องมีการจัดต้องมีการแต่งอะไรของเขาเขาเขาก็ต้องมีโอ้โหเขาเขาก็พอพอสมควรก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันดีกว่า ก็คือไอ้รายการเนี่ย เอาจริงๆแล้ว ผมก็ติดตามและดูมานานแล้วนะก็ดูมา แล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบเพราะว่ามันมันเป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ดูเหมือนว่า มันจะเป็นรายการ รายการ ต้นๆเลยนะที่ว่ามีความสนใจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในของเราณปัจจุบันในโลกโซเชียลที่ว่าทำผ่าน YouTube หรืออะไรเนี่ยแล้วก็พี่ ที่ว่าเขาเป็นไอ้ พิธีกรทั้งพี่หอยพี่วิลลี่เขา เขาก็เป็นที่รู้จักนะก็ตื่นเต้นนะ นี่ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ที่มาที่ไปก็คือ ไอ้รายการเนี่ยมันเคยติดต่อมาครั้งหนึ่งแล้วมาสองปีที่แล้ว แล้วก็เงียบไปแล้วก็คราวเนี้ยก็มีติดต่อมา แล้วก็ เขาก็ก็มาติดต่อแล้วเขาก็บอกมาจากรายการเราก็เฮ้ยคงคงคงโดนอ่ำอีกแล้วแหละคราวนี้นะคงโดนอ่ำอีกแล้วแหละแล้วก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วแกเขาก็บอกเฮ้ยมาผมเขาจะมาวันนี้วันนี้อะไรแล้วพอดีช่วงนั้น มัน เขาพี่วิลลี่เนี่ยรู้สึกว่าทั้งฝ่ายผู้อำนวยการกองของเขาอะมันเขาบอกว่าพี่วิลลี่มีปัญหา เกี่ยวกับไปถ่ายรายการอะไรแล้วก็มันต้องกักตัว ก็เดี๋ยวต้องรอสวอปรออะไรก่อนก็เลย ยังไม่มีการเลยขอเลื่อนไปอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง ก็ผมก็โอเคไม่มีปัญหาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> มันไม่น่าใช่มันไม่ได้มันสงสัยมีใครแกล้งกูอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยเอ้ยไม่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  ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีแฟนแล้วเขาบอกเฮ้ยหนึ่งตัดหญ้าตัดอะไรให้มันเรียบร้อยเพื่อเขามาจริงๆแล้วจะได้นั่นอ่ะแล้วก็ทำไม่ให้เพื่อต้องต้องป้องกันไว้ก่อนเพื่อเขามาจริง อ่ะแล้วก็อีก สามสี่วันเขาก็บอกเขาก็ส่งทีมงานส่งส่งส่งฝ่ายถ่ายทำมาดูสถานที่ เพราะว่าอู้เขาเขาก่อนไอ้ที่นั่นทางที่ทำรายการเขาก่อนของคุณนั่นนั่นเขานั้นน่ะนั่นมากเพราะว่ามันเป็นรายการที่ออกทางทีวีเขานั้นอ่ะพอออกทีวีมันต้องทำให้ให้ ให้กระทัดรัดเลยนั้นผมเวลาแผงแต่ว่าพอรายการทาง YouTube มันมีเวลามันมีอะไรก็ทาง YouTube นั่นมันขึ้นอยู่กับ คนที่เขา เขาซื้อผมหมายถึงเขาซื้อโฆษณาเขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อไอ้คอนเทนต์เนี่ยเพราะเขาเขาคอนเทนต์เนี่ยเขาเขาคิดขึ้นมาว่าเขาจะทำเกี่ยวกับบางแก้ว เขาก็เลยไป ไปขอขายโฆษณากับไอ้บริษัทไอ้นั่นน่ะในในคลิปแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นโฆษณาซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นหนึ่งมันเป็นคลิปเกี่ยวกับวาไรตี้แล้วจะไปเอาสาระเอาเนื้อหาอะไรที่มัน มันนั่นนะมัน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 ก็ไม่ได้เพราะมันเป็น ในเชิงว่าวาวาไรตี้ก็ความสนุกสนานเฮฮาอะไรไปแล้วก็บวกกับการโฆษณาที่ คือบริษัทอาหารเขา ใส่เต็มเขาเขาน่าจะเขาก็คือเขาพอเขาคิดคอนเทนต์ปั๊บคิดคอนเทนต์เขาก็เสนอไป ที่บริษัทอาหาร บริษัทอาหารมาบริษัทอาหารมาเขาพิจารณาดูแลเออฟาร์มนี้โอเคเขาพร้อมที่จะ ลงทุนให้ลงทุนในการถ่ายทำเหมือนแต่ว่าเป็นสปอนเซอร์ในการถ่ายทำรายการ นี่ ก็ ก็เลยเกิดเกิดขึ้นเพราะบริษัทอาหารเขารับรับเขาก็เลยมามาดูสถานที่ให้ชัดเจน แล้วก็ มาคุยกันอะไรเบื้องต้นว่าเป็นยังไงมั้งแต่ว่าเขา เขาก็บอกเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสให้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 เป็นแบบผมนี่แหละ <laughs> ก็ก็ผมก็บอกแล้วว่าถ้าให้ผมเป็นแบบอื่นผมเป็นไม่ได้ก็คือก็เป็นแบบผมก็คือทำสบายสบายไม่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 ต้องนั้นก็คือถ้า เขาก็ถามในสิ่งที่เรารู้ถามในสิ่งที่เราคุ้นเคยเราไม่ไม่มีสักผมก็บอกเฮ้ยถ้ามีสคริปต์หรือมีอะไรผมท่องผม ผมทำไม่ได้ผมผมผมไม่ชอบ แต่ว่าลองให้ผมมามานั่งคุยอะไรปกติแล้วก็ อย่าพาอย่าให้ผมต้อง แต่เขาไม่บอกเลยนะว่าเฮ้ยผมต้องเปลี่ยนสำเนียงนะเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีพูดเปลี่ยนอะไรตรงนั้นตรงนั้นไม่มีอ่ะเขาก็พูดเขาก็ให้ผมเป็นตัวผมนี่แหละซึ่งผมก็มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าให้ผมเปลี่ยนผมผมก็บอกว่าผมทำไม่ได้ แต่ว่าวันนั้นที่ว่าผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยๆนิดนึงก็คือ มันตกใส่แมส เป็นสิ่งที่ผมเบื่อมากเลยอะพอพอทำอะไรเหรอต้องใส่เพราะว่าผมจริงๆผมอยู่พวกเนี้ยผมก็อยู่ของผม ผมทำอะไรผมก็ทำมาเนี่ยผมผมผมจะไม่ค่อยใส่เพราะผมรำคาญ แล้วนี่ว่าพอมันต้องอยู่กันหลายคนก็อย่างพี่หอยพี่วิลเล่อะไรก็คือครับผมก็รู้ว่าเขาก็ไม่คงไม่ชอบนะเพราะว่าพอถ่ายเสร็จพอคัดเนี่ยพี่วิลเล่แกจะถอดตรงนี้เลยแกก็คงเหนื่อยอะไรมันร้อนเนี่ยอากาศเนี่ยถ่ายตอนประมาณ โอ้ตั้งแต่สิบโมงเช้าไปเย็นกับสี่โมงเย็นนะถ่ายกันร้อนๆแบบเนี้ยก็ก็ตั้งกล้องไม่ไม่ได้มีอะไรมากก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายกัน แล้วก็พอนั่นเรียบร้อย เขาก็มาติดต่ออะไรเนี่ยเราก็สอบถามเนี่ยเกี่ยวกับ เหมือนแต่ว่า คือในการถ่ายทำในการอะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องดูเลยว่าว่า สิ่งที่เขาจะนำเสนอนั่นแหละมันคุ้มกับที่หนึ่ง ไอ้สปอนเซอร์เขาจะคุ้มไหม ไอ้ตัว รายการเขาจะคุ้มไหมเห็นไหมบางที เราไปออกพวกนี้มันก็เป็นสองง่ามสองแง่สองง่ามก็คือ ถ้ามันดีก็โอเคถ้าเราทำได้ดีได้นั้นก็โอเคแต่เราทำไม่ดีโหมันฆ่าตัวเองเลยนะ แต่ผมผมว่าผมไม่ได้ซีเรียสมันผมผมถือว่าผมเป็นโอกาส คือ ถ้าเขาให้โอกาสเราแล้วเราก็ต้องรับโอกาสนั้นแล้วทำให้ดีที่สุดเพราะ มันไอ้ค่าตอบแทนค่าอะไรอ่ะมันมันสำหรับไอ้พวกเนี้ยมันไม่มันมันแทบไม่มีอยู่แล้ว เขาก็เหมือนแต่ว่าเป็นการ เขา มาประชาสัมพันธ์ให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นในโลกโซเชียลก็ยังอย่างเขาเนี่ยพอ รายการออกอ่ะ ยอดคนที่เข้ามาติดตามผมใน YouTube โอ้โหจากวันละคนสองคนเป็นวันละสิบคนเหมือนกัน <laughs> ก็ถึงขอบคุณมากเลยแต่ว่าที่ผมบอกก็คือถ้าเราดูในนั้นสนุกสนานแต่เราถ้าเราต้องการสาระต้องการเนื้อหาต้องการอะไรที่เกี่ยวกับหมาบางแก้วจริงๆอ่ะ เข้ามาฟังในช่องนี้อ่ะ ชัดเจน ผมให้กับสาระเนื้อหาเน้นที่สาระเนื้อหาทั้งหมดเพราะว่ามีน้องก็ถามว่าพี่พี่หนึ่งทำไมไม่ทำวาไรตี้บ้างไม่ทำแบบตัดต่อให้แบบสวยงามเหมือนเหมือนที่ช่องก็ทำหรืออะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่นั่งคิดนะเพราะว่าเราเราจะทำไม่ศึกษาจะจะทำคงไม่ยากหรอก แต่ผมรู้สึกว่าฟาร์มเป็นแบบเนี้ยฟาร์มเป็นเหลียวฟาร์มเป็นลักษณะเฉพาะ ซึ่งไอ้แบบนั้นอ่ะใครมีคนทำเยอะแล้วแต่ทำอย่างที่ผมทำเนี่ย มันไม่มี <laughs> แล้วก็มันง่ายๆแล้วก็มันดิบๆที่ผมบอกมันดิบๆแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ได้จริงผมก็บอกกับน้องคนที่ถามผมบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้ ทำ YouTube ผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ ผมแค่คนมาพูดประสบการณ์จากการเลี้ยงหมาบางแก้วมาสอนมาบอกมาบอกวิธีมาแนะนำมาไกด์ไลน์ให้สำหรับคนที่สนใจจริงๆ ถ้าวันหนึ่งมีคนที่เขาทำได้อย่างที่ ที่ที่ผมพูดแล้วเขาเอาไปทำได้จริงอ่ะ แม้มันจะมีสักคนเดียวที่เขาดูเราเขาติดตามเราแล้วเขาไปทำได้อ่ะโอ้ผมก็มีความสุขแหละ เพราะที่ผมบอกก็คืออย่างที่คนติดตามคนดูคนอะไรเนี่ย เท่าที่คนเขาให้ความสนใจเราเนี่ยในทุกวันนี้มันเป็นกำไรแหละ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือผมอยากจะถ่ายทอด ถ่ายทอดความรู้ที่ผมมีทำประสบการณ์ยี่สิบปีที่ผมคลุกคลีกับไอ้หมาพันธุ์เนี่ยแล้วก็ผมพยายามทำมันให้จริงๆจังๆแล้วจนมันมาถึงทุกวันเนี่ย จนผมรู้สึกว่ามันตั้งแต่เริ่มต้นมาจนตอนเนี้ยมันเป็นหมาพันธุ์แท้ของโลกที่ถูกบรรที่กำลังจะถูกบรรจุเป็นหมาพันธุ์แท้ของโลกแล้วเนี่ย มันมันมันทุกอย่างเนี่ยมัน มันมันก็ตามที่เราเราคิดเราวางไว้อยู่แล้วว่ามันเราสามารถทำให้หมาพันธุ์นี้เป็นหมาประจำชาติแล้วก็มีสิทธิบัตรเป็นเป็นหมาพันธุ์แท้ของโลก เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายเรื่องนี้อีกฝ่ายให้ให้ฟังอีกทีว่ามันมีความเป็นหมายังไงมีใครส่วนเกี่ยวข้องบ้าง คนที่เกี่ยวข้องเขาเป็นยังไงบ้างอะไรพวกเนี้ย นี่คลิปนี้ก็มันมันมันเดี๋ยวถ้าพูดไปมันยาว นะเราก็เลย พยายามค่อยๆเละๆเดี๋ยวไม่รู้ว่าไอ้คลิปเรื่องนั้นมันจะนานไหม แต่คลิปนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังมาขอบคุณคนที่ตามมาด้วยแล้วก็ขอบคุณรายการที่เขา เขาเขาให้เกียรติให้เกียรติเราแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณอาหารที่ เขาก็ยังไว้วางใจที่เขาให้สปอนเซอร์มาเพื่อมาถ่ายทำไอ้ฟาร์มบ้านนอกบ้านนอก ไร้สาระไอ้ฟาร์มบ้านนอกบ้านนาอะไรพวกเนี้ย เขาก็ผมผมว่าเงินเงินทุนมันก็คงไม่จำนวนก็คงไม่ไม่น้อยหรอกผมดูว่าสปอนเซอร์นะแต่ว่าเขา เขาก็กล้าที่จะลงทุนกับ เด็กบ้านนอกบ้านนอกอย่างอย่างผมนะเพราะว่า พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าที่ผมบอกว่าผมผมสื่อสารด้วยความจริง คือที่เราพูดอาจจะตลกบ้างคุยบ้างเรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ย แต่จริงๆแล้วผมผมคิดพนันจริงๆผมแนะนำพนันจริงๆกับลูกค้าผม ผมก็แนะนำพนันแหละลองให้เปลี่ยนอาหารอะไรผมก็ให้ใช้ตัวนี้แหละ เพราะผมผมก็เท้าที่ผมบอกอ่ะ ทางทีมงานเขาก็ถามว่าเฮ้ยตรงนี้ยังไงผมบอกเฮ้ยผมไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าอะไรที่ผมใช้อะไรอะไรที่ผมผมพูดแล้วผมผมเห็นว่ามันดี ผมถึงจะพูดถ้าว่ามันไม่จริงหรือมันไม่ดีผมผมก็จะไม่พูด ส่วน ส่วนเรื่องของ ของไอ้เรื่องของมาเรื่องของความรู้อะไรพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เขาเขาก็มันเป็นจังหวะดีด้วยเพราะว่าหลังก่อนหน้านั้นสัปดาห์หนึ่ง เรา เราได้เราไปประกวดกันที่ผมมาเล่าให้ฟังในคลิปก่อนแล้วหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งมันก็เลยเขามาทายถามเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่านั่นนะแต่สมาร์ทฮาร์ทหรือไอ้พวกสมาร์ทฮาร์ทเขาน่าจะรู้หรือเปล่าเราเราไม่รู้เพราะว่าสมาร์ทฮาร์ทเขาก็มาเขาเขาเขาก็มาทำขอสมาร์ทฮาร์ทเขาก็เป็นสปอนเซอร์ในไอ้นี่ ในในไอ้การประกวดไอ้รับรองพันพันอะ ในในการรับรองพันนะนะ แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เขาเนี่ยผมผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ทางรายการเขารู้ไหมแต่ว่าจังหวะมันมัน มันพอดีกันเพราะจังหวะมันพอดีกันมันก็เลยเกิดขึ้นในจังหวะที่โอเคเราได้ผลักดันมาด้วยทำให้คนรู้จักมาบางแก้วเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วผมไม่ได้มาทำเพื่อเพื่อว่าจะ ให้คนรู้จักหรืออะไรแต่ว่าผมอยากจะทำให้คนที่มาทำและที่พยายามจะสื่อสารผ่านสื่อผ่านไอ้สื่อสารต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วผมว่าผมอยากทำให้คนรู้จักมาบางแก้วมากขึ้น ผมไม่ได้ทำเพื่ออะไรผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนคนไทยเราอะ ยังไม่รู้จักมาบางแก้วจริงๆจังๆเรารู้จักมาบางแก้วแค่แบบเล็กๆน้อยๆอะ มันมันมันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่มา มันไม่ใช่เรื่องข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 องมาบางแก้วจริงๆอะ คือเราเรารู้จักแค่เล็กๆน้อยๆ และเรารู้จักมันและเรารู้จักเราเรารู้จักไม่จริงบางทีก็เราก็รู้จักกันปากต่อปากบอกกันมารู้จักใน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 แนวทางที่มัน ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเหมือนแต่ว่ามันมัน มันมันไม่ครอบคลุมมันไม่เป็นบางแก้วมันเหมือนแต่ว่ารู้จักจากปากบอกเล่ารู้จักจากแม่ค้าในตลาดนัดที่เขาบอกมาว่าเขาขายบางแก้วแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยกูซื้อบางแก้วไม่มันไม่ใช่ ผมเลยพยายามจะทำทุกทุกทุกวิธีทางให้คนเนี่ย รู้จักคำว่าหมาบางแก้วรู้จักคำว่ามาตรฐานของหมาบางแก้วมันเป็นไงเราก็เลยพยายามเรามันก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาส เป็นคล้ายๆตัวแทนบีดอะที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ในในสื่อในในสื่อสารช่องต่างๆแล้วผมก็มาทำของผมเองไว้ในช่องนี้เพื่อให้คนที่ว่าสนใจ เกี่ยวกับหมาพันธุ์เนี่ยติดตามในติดตามดูรายละเอียด ก็ในคลิปนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็มาพูดให้ฟังเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่มาที่ไปเนี่ย เขาเขานั่นยังไงเขาเขาทำยังไงถึงมันมาเกิดไอ้คลิปที่ ช่องอะไรเลี้ยงถ้าเลี้ยงถ้าบางแก้วเลี้ยงแล้วจะลงอะ ในช่องของ สารแหนชาแนลแล้วก็ในรายการไอ้เพื่อนรักสัตว์เอ๋ยอะ ไอ้เพื่อน เพื่อนรักสัตว์เอ๋ยมั้งผมก็ยังเดี๋ยวถ้าจำช่องชื่อช่องก็ผิดอายก็เนี่ย ก็ยอมรับเลยว่าพี่เขาพี่ยังพี่หอยพี่วิลลี่พี่หอยเนี่ยโอ้โหสุดยอดผมบอกเลย ยันโอ้พี่วิลลี่นี่แกชอบอยู่แล้วพอเรื่องปลาเรื่องอะไรอะแกก็เป็นคนเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรแกอยู่แล้วแกชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วโอ้พอพี่วิลลี่นี่พอว่างๆพอว่างนี่มานั่งคุยเรื่องบีทเรื่องอะไรกัน สนุกเลยคือเขาก็มาอยู่ตั้งสี่โมง ตั้งแต่เก้าโมงเช้าแกมาถึงเก้าไอ้สิบโมงเช้าแกกลับไปสี่โมงเย็นแล้ววะกินข้าวกินปลาที่ฟาร์มนี่แหละ <laughs> ก็ แกเพียงกันเองแล้วนั่นนะพอพอเราออกจากกล่องปั๊บเราก็ แกก็นั่งคุยนั่งถามแล้วเรื่องบีทเรื่องอะไรเนี่ยพอแกรู้สึกว่าเฮ้ยพอคุยแล้ว เราพอมีความรู้เรื่อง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 บีทจริงๆมันก็มันก็เลยสนุกแกก็เลยอยู่กับพี่หอยกับก่อนพี่วิลลี่กับโอ้กับกับทีมงานกับกับสุดท้ายอ่ะ แล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรก็เลยมาเล่าให้ฟังก็บอกก็สนุกดีเราถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองลองไปชมดูครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเข้าเรื่องกันต่อ คลิปนี้ก็โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ